รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ความจริงข้างในว่าฉันรักเธอมากเพียงใด แต่สุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงรอยังลองทุกวิธีทุกทางเธอไม่เคยเห็น ฉันในสายตาเป็นเพียงลม ไม่มี
มึงดูน้องคนนั้นอยู่วะ
ทำไมวะ
แม่งน่ารัก สวย แม่งเด็ดว่ะช่างเหมาะจะเป็นแม่ของลูกกูเหลือเกินวะแต่เพียงเดียวพ่อต้องโหด จีบยากด้วยมึงไหวปะวะ
จริงเหรอวะรู้จักเพย์บอยยังสิบติดน้อยไปแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้เด็กมันดู เอาครับที่ขออะไรหน่อย
เอาไปทำไมคะ
เอาไปผัดพริกแกงมั้ง
ไม่ได้หรอกค่ะ พ่อหนูสอนว่า ให้รักนวลสงวนตัว
โห มึงก็สวยมากมั้งแม่หญิงที่หาย มันสวยอะ
ฉันคอยมองเวลาเธอยิ้ม เธอดูน่ารักที่สุดเลย และชอบเวลาที่เธอหัวเราะ เธอทำให้โลกนี้สดใส ทันที ถ้าเข้าไปคุยจะเร็วไปไหม เธอคงตั้งตัวยังไม่ทัน แล้วมันจะดูว่าไปไหม เธอคงไม่ชอบคนแบบนั้นอ๋ออ๋อ ที่อยากให้เธอหันมองกันสักทีเธอคบกันดูสักทีพรุ่งนี้ถ้ามันไม่ดีคอยเจรจา
นิดมึงรอดไปแกล้งมันยังวะ
ยังเลยวะ แม่งเล่นตัว
มึงแม่งไม่เป็นงานเลยว่ะเป็นกูรอดไปแล้วจริงๆโธ่
คืนนี้รอดูกูมีแผนไว้แล้ว
จริงเหรอวะ
เออ
กูจะดูมึง
เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าที่มองฉันว่างเปล่า ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาวหรือดาวที่มองดูอ่อนแรง
พี่สิบทิศ พี่สิบทิศอยู่ไหมคะ
พร้อมยัง
พี่สิบทิศน้องท้อง
อะไรวะ พี่แกไม่รู้จักป้องกันตัวทำไมไม่กินยาคุม
แล้วที่พี่ล่ะพี่ยังไม่ใส่ถุงยางเลย
โถ่เว้ยพี่ไม่อยากให้ใครรู้
แล้วพี่จะทำยังไง
แกงน้องเขาลุกออกนะ
กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร
ใช่เลยดูท่าเดินใช่เลย
โอ้เดินปะ
มีอะไรลูกพี่แกง
ครูคะหนูมีเรื่องมาปรึกษาค่ะ
มีอะไรว่ามาลูก
หนูท้องค่ะ
เกิดขึ้นได้ไงอ่ะ
หนูพลาดเองค่ะ
กับใคร
กับพี่สิบทิศค่ะ
แล้วพ่อแม่หนูรู้ยัง
ยังไม่รู้ค่ะหนูเลยมาปรึกษาอาจารย์
เอางี้เดี๋ยวครูโทรบอกพ่อเราให้ แต่ว่าส่วนเรื่องเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูทำเรื่องแผนรองไว้ก่อนแล้วเทอมหน้าพอหนูคลอดลูกเสร็จปุ๊บหนูค่อยกลับมาเรียนใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านเลย มีอะไรก็ปรึกษาครูได้
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ คุณพ่อพริกแกงใช่ไหมคะนี่ครูชมพู่นะคะ คือครูมีเรื่องจะบอกอะค่ะ คุณพ่อใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ คือพริกแกงเขาท้องอะค่ะ
ฮะจริงเหรอครับ
ค่ะ คุณพ่อมีอะไรก็ปรึกษาครูได้นะคะ
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้โอเคครับ มานี่สิ ไหนเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พ่อฟังสิ
หนูท้องค่ะ ท้องกับพี่ที่โรงเรียนหนูพลาดไปแล้วหนูขอโทษค่ะ
มานี่สิ ไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวพ่อจะช่วยหนูเลี้ยงลูกเอง
ค่ะ เสียดายเวลาเสียดายอนาคต วันที่สดใสไม่มีอีกแล้ว
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไกล ยังคิดถึง และยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา
เปิดไม่ไงวะ
เอาทำไมคะ
เอาไปทำพริกแกงมั้ง เอ้ามึง
ฉัน
ไอ้มอส
ไอ้มอสที่
พี่สิบทิศ พี่สิบทิศ แล้วพี่จะทำไงล่ะ
พี่แกงน้องเอาลูกออกนะ
พี่พี่ เอ้ย หนูท้องค่ะ
ท้องกับใคร
ท้องกับพี่ที่โรงเรียนค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
ยัง
โอ้จาน